่าพูดพาตั้งสู้การเดนตามทางไปแล้วคุณจะหาคำตอบเจอเดินนะครับทำอะไรอยู่นอนอยู่อยู่ที่ไหน เอาแล้วนายทำอะไรอยู่ตอกตอ,อกเสาเข็มหมดแขนผมเลยทาเงี้ยไม่ดีเลยนะนายให้ตื่นแล้วจะไม่ไทั้งหมดแลว,วแขนขคุณถูกทำให้ทำอะไรสักอย่างเพื่อทัดเ่ากล้ามา,มาที่จะว่ายน้ำในไปอยู่แต่ว่าการอาบแดดกับไพเลตบนหาดนะั้น เาอธ่บาจะฉันม, right มีสิทธิ์ที่จะฆ่าผแต่รู้ไว <Jason. S 2> ู้จะฆ่ามโอเดนเนสเจสันเจสันมังาวั <hi> งกาลาบบบบลาบบบอบลบบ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 บเบบบบ กูรู้มึงเป็นใครเจสันมึงคือนักลบแล้วทัตเทาก็จะให้มึงรีวิวทูซิลแสดงตัวตนแสดงตัวตน,นี่แท้จริงฟพี่กูโดนฆ่าแล้วกูต้องหาน้องกูแล้วก็เพืนเพื่อนอีกสี่คนมากูสิแล้วมึงจะช่วยไหมมึงเ่านนี่ช่วยตัวเองได้กูจะปลดปล่อยมึงโอ้ยยกยยเถจมยยย ไปกันเถอะกูมาได้ยังไงกลมาที่นี um> um> ่ได uh ้ไงกูเจอมึงอยู่ที่ชายหาดทีนี้เราเข้าสู่มานากิวิลเลจบางอย่างใช่ไหมล่ะเจสันโบดี้อยู่ตรงนี้คนที่หลบออกจากวัดแคมป์ได้โดยไม่ตาย การลงนี้ของมึงแปลว่ามันได้เวลาการต่อสู้แล้ว so, <are> นี่คนเวลาเกาะเลี่ยงคนที่แข็งสุดมัน,ม,นมันเลี่ยงใช่ไับเจ้าของเกาะเดอรักยาร์ตสวยใช่ไหมล่ะ Beautiful most definitely มีใครก็ได้ที่กูรอกแต่ว่าความตั้งใจของฉัน,นอยู่ที่คนคนเดียวเท่านั้นนี่เงิน,นของเราวุธโอ้จะเซฟน้องใช่ไหมละ่ะกูไม่เคยยิยงใครเลยนะแล้วในเมกาพูดว่าอะไรมีครั้งแรกของเราทุกอย่างทั้งนั้นแหละหายเลยครับเหลือวุ So i those radio towers blue... online. Nice. I can get new stock in from the remote villages, and trust me, they got some top-notch gear you're gonna want. Uh, open the radio, and we can get weapons free, and a have Grant. We have P.

ใครมาวางทิ้งไว้โอ้ oh my gosh นี่มันการแจกตังค์อีกเนี่ยวิ่งมัวแล้วเนี่ยมันต้องเป็นเสาวิทยแุแน่เลย,ยแ,ลแ,ลแล้วเฮ้ยตัวอะไรวะกระตุก ต้องยิงไปนเยิงมันไม่โดนยิงยิงทำไมยิงไม่โดนวะโดนวะโดนแล้วคลองด้วยได้กระสุนเปิดเพลยิงไปตั้งสี่นัดทำไมมันไม่โดนวะโดนนัดเดียวเปี่ยนเสาเสาเสาให้เปิด เาแรกของชิวมองไปข้างล่างไม่อยากมองมองให้โอ้ชวสวยมากเลยกล่องเราไปดูข้างบนดีกว่าข้างบนดูสวยกว่านะครับ get tower. to tower a l r a d y t towerdisabling the s c u m b l e will reveal the map information d i s r i b i o n เราดิดเอเวอรมาแล้วเราก็จะได้แมปมา ใช่เราเปิดแมพเปิดแมพแล้วมีโบนด์อ่ะแหม่สักเซส Radio Tower Activate ไปทางไหนต่อดีนะครับ เส็จสิบลายรอรอเบย์ช็อคทูเดนนิสเสร็จแล้วเจกูดนายเอาความแอบบอกให้กูดูสัตวเห็นใช่ไหมอย่างที่มึงต้องการรู้ว่าถูกเปิดเผยหมดชอบแอดเวนเจอร์การผจญภัย กอมเรียกมึงแล้วก็เหมือนมึงเจสันงชอบคลิปเปอร์จะคนขายมันอยู่มันมาจากข้างนอกเขาจะให้ของกวันนายด้วยการเปิดแมปเปิดแมปกพได้วุ่นเบิร์กทักงโลกไม่แช่จริงต้องขันต้องล่าสัตว์ล่าหาที่หาที่อะไร Now, if you want to save your friend you must know the jungle animals skins and leather will help you to carry many weapons and equipment yes so return to me once you have mastered oh to that what is that mean? what am i supposed to do i supposed to do เฮ้ยเปิดแบบทั้งทีต้องไปขโมยของก่อนเฮ้ยอะไรอ่ะเดินถอยหลังนี่มันมูนวอล์กเป็นด้วยเหรอไอ้เคียรเดนเนสเป็นมูนวอล์กแต่ไม่ใช่ทำไมโขาจะฝัมนมันอยู่ไหนวะไปเลย เออไปกันเถอะวางด้วยฟรีเมียวทไงวะเนี่ยตรง,งไปเราสายสายมันเป็นไเชีย่ยไม่ใช่ใชสายนี่อันแหละสายนี่ขับอมอ่ขมของโล

ใช้มีดดิครับนี่นี่ฟอหายนักนัตรงป่าจะเก็บผักด้วยสีเขียวสองอันนะสีแดงหนึ่งอันของแล้วสีเขียวอยีกนะ ต้องยอีกนล้นะโอ้ oh my god ตัวนี้จะมีตัวอะไรไวเนี่ยม่มีจะไม่เปนครบแล้เวเหลือหมูป่าอีกตัวนะึง ปาอยู่ครับหมาแล้วป่าครับป่าอยู่ไหนหมูป่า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 หมูป่าไล่ดิอยู่ไกลเจอแล้ว นี่ได้ไงอ่ะมีดฟันเลือดเลือด <c oughs> อยากได้อีกไม่มีเฮ้ย <c oughs> อยากได้อีก 电视、嗯、啊。 โอ,อ,อ Or, ้ยโอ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 ้ยหลายตัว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 ขัดแป๊บขัดเนี่ยโดนขัดนเจ็บเนี่ยเจ็บนเนี่ยฟ้าเชี่ยวเส้นไม้ โอ้ยดูโห oh, wow. yeah, ่ไห้เลยโอ้ยตัวตุ่มมองมองทาไมนะเดเดนิสเลยท็อกทูเด็ดนิสต์ยอมรอบ เดนนิสกูได้สัตว์ได้สัตว์กับพืชมาแล้วเันนก็ทำให้ธรรมชาติไปของมึงคะใช้พืชที่มึงเจอคาบปูเส่ดเข็มคาบเข็มสองเข็มโอเคดีเจสันมึงก็จะหาพืชที่โหดกว่านี้เจอในป่าตอนนี้ก็ ใ้หนัั่ะที่ได้มาครับใ้พวกนี้สุดท้ายทัพเทาในแขนมันมันคือแรงรักว่ามึงพิเศษามึงมีโซลวอริเออร์มีความวิญญาณแต่ละทัพเทาเป็นสะดับยิเหมือนกันสามารถเลือกเรียนได้ตอนนี้ก็จะสอนทิชชาน เอาไว้ก่อนแข่งคนเดียวหลังนี้ให้เราเล่นได้กันเขาเล่นตัดไรเลยทำได้ดีนะจีซ่าทัตโต้เดลิเป้พวกเรากำลังไปเอาสมดใกล้มามานักอคมีพ่อมเล่นกันหรือคนนึงเท่ยอะไรวะไม่ลิซ่า พ,พวกเราต้องเอาเธอกลับมามาเลยตามมาโหนกูมีอะไรมีปืนกระกะกระบอกเดียวหนึมันคือที่ไหนอ่ะเอ้ยไม่ใช่เอาโ o s t คืออะไรคือจุดที่พวกไอเลดยึดเป็นฐานครับ นั่นแปลว่าเราเข้าไปสู้เหรอใช่มาคือครั้งหนึ่งค่าครั้งหนึ่งเพราะว่าเราช่วยเพื่อนนายเหมือนคิวทูพิกฆ่าหมูสองตัวด้วยวันสโตอนอีกหนึ่งอะมันทำให้คนได้โอกาสใหม่ด้วยนะแล้วใครอยู่ในนั้ำนะนักเดือดรักลกของนักเดือด ท่าเทาจะช่วยให้พวกนะั้นเขาเชื่อใจน่อยฟังนะกูอยากขอบคุณมึงที่มึงช่วยนี่คือทางเดียวที่จะสามารถช่วยวเขากลับมา <should> มีชีวิตรอดได้พวกเราเท่ากันเจสัดิเฟนซ์ความแตกต่างอยู่ที่ว่าคนที่ทำหรือไม่ทำ <Right. S 1> แค่ไหม ทั้งละทั้งหนึ่งกูเคยเป็นคนแบกนนะ้ำพวกเราจะโจมตีเมื่อไหร่เปิดโอเคเปิดแมปแรกอ่ะติ่งได้ที่นี่มันจะเปิดยังไงเดียเปิดยังไงมันไม <S <S ่สนุกเท่าเดียวก็ตุกแล้ว

โอ้ oh my god อะไรเป็นง่ายขนาดนี้ติ๊กซ้าวมาันอยู่ไหนได้ฟอรูปไลรกระทางนะครับไพเร็ตนอนตายกันหน้าสงสารจุงเลยฮ่าฮ่าสงสารจุงเลยขอเก็บของไปมึงน,น,นะจ๊ะได้เทคดาวมาเกือบไม่ได้ใช้นั่นได้ใช้ก็ตอนแรก เฮ้ยบ้นนูมีกองมีกองมีกองตอนเดิมมีกอง,ม,กองมีกองนื้องอย่นี่นเะเวสเราทุกอย่างมันโอเคแล้วลิซ่ามันไปหมดแล้วมปลอดภัยแล้วเขาไม่ได้อยู่นี่เ เอาโคตใกล้มานะกี่มันโดนจอบตีเราอเมริกันอยู่ไหนพวกเราเธอหายไปอ้าวเธอหลบเธอหลบไปได้เจสันมึงมีค่ามากเราชาเขาไม่ใช hey, ่าเขาพวกค่ามากเรากระตุกครับ พวกเราจะเตือนคนหนึ่งในบ้านตับเตอร์ตับเตอร์นะไปตะวันตกเป็นตะเขาบอกไม่หรือเปล่าไม่เราจะบอกนายทีหลังผ่านเรียโอถ้าเราเจอคนหนึ่งฉะนั้นก็ต้องนั่งหนังตะรอได้เลย